สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาทำคลิปนะคะ random นะคะ ข้อความนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ <coughs> อันนี้เจทีจะอ่านเป็นพลังงานไพ่โดยกว้างนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยใช้วิจารณญาณนะคะ สำหรับเพื่อนๆของเจทีที่มาดูไพ่คลิปนี้นึกถึงหน้าเขาส่งจิตส่งใจผ่านไพ่เข้ามาหาเจทีนะคะ เขาข้อความจากเขาถึงคุณเขาอยากพูดอะไรกับคุณ นะคะ ก็คือถ้าจะดูเป็นพลังงานไพ่โดยกว้างจะไม่เน้นว่าเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบใดนะคะ ข้อความจากเขาถึงเพื่อนๆของเราตอนนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนเจทีขอบคุณด้านล่างนะคะคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย สามารถออกความคิดเห็นได้เลยนะคะ แสดงความรู้สึกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็เจทีขอบ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์นะคะผ่านไพ่กดสามเหลี่ยมจึงเลื่อนมามีลิงก์เจทีอยู่นะคะ แล้วก็ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ เจทีขอบพระคุณนะคะ คนที่ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่น คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับสู่channel นี้นะคะ JT459 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ วันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะตอนนี้นะคะ เจทีจะอ่านเป็นพลังงานไพ่โดยกว้างนะคะเมื่อของเรา ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอดูข้อความจากเขาถึงคุณหน่อยนะคะ เขาอยากบอกอะไรเพื่อนเรา เขาเป็นใคร อันนี้ไม่รู้ โอ้โห The Star The Star เป็นไพ่ของ เขาออกในลักษณะแอบปลื้มคุณไหมคะ เขาอยากบอกว่าเขาชื่นชมคุณนะคะ The Star เป็นไพ่ของ คนที่ดูดีมีเสน่ห์หรือหนึ่งในกรณีคือเขาอยากบอกว่าเขาชอบคุณนะคะ The Star ความสวยความงามความมีออร่า หรืออะไรก็แล้วแต่ความหล่อของคุณนะคะราศีกุมภ์นะคะก็ได้นะคะ คือเขาแอบชื่นแอบชมแอบปลื้มในตัวคุณนะคะ การวางตัวหรือสรีระ นะคะ หรืออาจจะเป็นฐานะทางการเงินของคุณก็ได้นะคะ หน้าที่การงานก็ได้นะตอนนี้นะคะเขาแอบอยากบอกว่า เธอฉันชอบเธอนะอะไรแบบนั้นนะคะ ฉันมีความหวังกับเธอนะคะ อยากมีความหวังกับคุณนะคะ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะ นี่อะไรอะอะไรอะ The Fool นะคะ ไพ่กองนี้นะคะ จริงๆเจทีเขาอยากบอกว่าคุณน่ารักนะคะ The Fool นี่เป็นไพ่ของผู้หญิงที่ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะ ที่มีความ The Fool เป็นไพ่ของความคว้าดวงจันทร์นะคะเขาอยากจะครอบครองหรือ ในกรณีหนึ่งก็เหมือนกับ เป็นไพ่ของการ คือออกในลักษณะ <coughs> ตัวเขานะคะเขา อยากบอกคุณว่าคุณสวยคุณหล่อคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะแล้วก็ แอบคิดบางสิ่งบางอย่างนะคะที่อาจจะแบบว่า เขาชอบคุณนะคะแต่เขาไม่สามารถแสดงออกได้นะคะณตอนนี้ประมาณนั้นนะคะ พอไพ่ The Fool ขึ้นมาตัวเขาอาจจะไม่พร้อมก็ได้นะคะ ในกรณีหนึ่งเนาะ เป็นไพ่ของ Hierophant นะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยกับเพื่อนของเราก็ได้หรือในกรณีหนึ่งนะคะตัวคุณกับตัวเขานะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วก็ได้เขาอยากบอกคุณว่านะคะเขามีคุณอยู่ในใจนะคะณตอนนี้นะคะแต่ The Fool ขึ้นเนี่ยแต่เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกลมากกว่านี้เพราะหนึ่งในกรณีเขา อาจจะยังไม่พร้อมหรือตัวคุณเองก็ได้อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ และ Hierophant ขึ้นมาประกบต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะเรื่องของเรานะคะเขาก็บอกว่าคุณดูดีนะคะ มีเสน่ห์ไพ่ของหนึ่งเหรียญขึ้นคู่ Seven of Cups นะคะโอ้โหนะคะ ในกรณีเจทีรู้สึกว่าถึงแม้เขาไม่พร้อมนะคะ เขาก็อยากจะครอบครองนะคะแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงไพ่ออกในลักษณะนะคะอ่านโดยรวมเลยนะคะเขาชอบคุณนะคะเขาชอบเขาเห็นคุณครั้งแรกเขาชอบเลยบางคู่กรณีหนึ่งรักต่างวัยได้แล้วก็บางคู่กรณีหนึ่งก็อาจจะ เห็นไหมคะรักต่างวัยเขาอยากที่จะ ได้ความสัมพันธ์เขาเห็นคุณมีค่านะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ในตอนนี้เขาไม่พร้อมไหมนะคะเรื่องของเรา เขาไม่พร้อมไหมเพราะหน้าที่การงานเขาด้วยหนึ่งแล้วก็ตัวคุณเองมีเสน่ห์สองและ Seven of Cups เดทออนไลน์รักออนไลน์ได้นะคะเขาชอบคุณนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะเขายังไม่รู้เลยว่าจะพัฒนาไปยังไงนะคะเพราะอาจจะ โอ้เขาเครียดนะคะ เขาเครียดนะคะคิดถึงคุณทีไรเขาเครียดทุกทีไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเรามีปัญหาอะไรกันไหมนะคะแล้วก็เป็นไพ่ความเก็บกดดันนะคะ เก็บกดหรือบางสิ่งบางอย่างนะคะเวลานึกถึงคุณแล้วเขาคุณออกจากหัวไม่ได้ เนาะ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่ The Fool คืออะไรนะคะ เขาแสดงออกไม่ได้ถึงความรู้สึกของเขา Seven of Cups นะคะเพราะว่าเขา กลัวคุณจะว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ไพ่สิบดาบเขาเจ็บนะคะบางคู่กรณีเขาอยากบอกว่าเวลาที่คุณมีความสุขหรือไม่สนไม่แคร์เขาโน่นนี่นั่นมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ลึกๆนะคะแต่ก็ไม่สามารถแสดงออกได้ในกรณีหนึ่งเพื่อนๆของเจทีอาจจะคบกับเขาลึกซึ้งแล้วนะคะลึกซึ้งแล้วก็ได้แต่ไม่ให้สถานะความสัมพันธ์นะคะ และในกรณีที่สองนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้เริ่มนะคะเพราะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่หน้าฐานะทางการเงินดีมาก หน้าที่ทางการงานดีมากผู้ใหญ่กับเด็กนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เขาอยากบอกเขาเจ็บนะคะในความสัมพันธ์นี้เขาเจ็บนะคะ เจ็บทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มก็ได้บางคู่กรณีนะคะเขาอยากให้คุณรู้ว่าเขารักเขาชอบคุณนะคะ The Star เขาอาจจะเป็นแฟนคลับเพื่อนๆของเรานะคะอาจจะอยู่บนโลกออนไลน์หรืออะไร มากันไหมคะเนี่ยรู้จักกันทางโลกออนไลน์ไหมนะคะ หลง เขาเรียกอะไรอะ โปรไฟล์คุณดีอะนะคะแล้วก็เด็กถือเหรียญเขาอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขากำลังหาแต่เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไง9 ดาบ 10 ดาบนะคะ คือออกในลักษณะแบบแอบเจ็บตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยนะคะ King of Wands ขึ้นคู่กับ Death ไพ่กองนี้หนึ่งในกรณีเนาะเจทีจะบอกเขาอยากบอกว่าเขาเจ็บนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะ เข้าใกล้คุณได้มากกว่านี้หรือเขาเจ็บนะคะในความรู้สึกของเขาที่เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ได้เลยเพราะเห็นเขาเฉยๆนิ่งๆนะคะ วางมาดวางอีโก้ no สน no care คุณไม่ใช่อะไรหรอกนะคะเพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ อยากได้แต่ไม่ได้นะคะเขาอยากบอกว่าเขาKing of Wands ขึ้นคู่ Death บางคู่กรณีเป็นความสัมพันธ์ในสถานที่ทำงานนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางคู่กรณีทะเลาะกันแรงมาก นะคะแล้วก็ไพ่10 ดาบเขาเจ็บนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันจบลงนะคะเพราะว่าหน้าที่การงานหนึ่งด้วยสองทางไกลไหมไพ่ Seven of Cups เดทออนไลน์รักออนไลน์ไหมนะคะและก็นะคะในความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญขึ้นคู่กับ Death เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคู่กรณีนะคะถอยห่างจากกันไปแล้วด้วยนะคะเพราะว่าอีโก้คุณไม่พูดฉันก็ไม่พูดคุณไม่เทคฉันก็ไม่เทคนะคะแล้วก็บางคู่กรณีนะคะรู้จักกับสถานที่ทำงานด้วยไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกได้เลยเพราะมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานและมีผู้ใหญ่เข้ามาด้วยเขาอยากบอกว่านะคะเขาอยากจะได้ความสัมพันธ์นี้นะคะยังมีคุณอยู่แต่ณตอนนี้ยังพัฒนาไม่ได้ยังติดอยู่นะคะติด Queen of Wands ติด Hierophant ติดผู้ใหญ่หรือในกรณีหนึ่งอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาคุณหรือเขามี connection อยู่จะทีรู้สึกว่าเขารอที่จะแบบ ให้เขาจบ connection นั้นก่อนนะคะ เขาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดนะคะแบบเนี้ย ไพ่สามไม้เขาเสียดายนะคะ เขาเสียดายเขาเสียใจเขาไม่รู้จะทำไงนะตอนนี้เขาอยากบอกคุณนะคะและในกรณีหนึ่งเขาเป็นห่วงคุณด้วยนะคะไพ่10 ดาบเพื่อนๆของเจทีเขาห่วงคุณนะคะแต่ เขาไม่สามารถแสดงออกถึงความรู้สึกห่วงใยกลัวคุณเจ็บปวดอยากให้คุณดูแลตัวเองดีๆอยากให้คุณนะคะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็พักผ่อนเยอะๆเพราะเพื่อนๆของเราไพ่ของ Death ขึ้นคู่กับ King of Wands คุณทำงานหนักและก็ไม่มีเวลาพักผ่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เลือก random คลิปนี้นะคะ ไพ่ของธาตุลมก็มานะคะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ Death ราศีพิจิก Hierophant ราศีพฤกษ์นะคะ Seven of Cups ธาตุน้ำนะคะแล้วเนี่ยมีความเครียดมีความวิตกกังวลนะคะเขาไม่สามารถที่จะณตอนนี้นะคะบางคู่กรณีอาจจะยังไม่เจอกันก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นเดทออนไลน์รักออนไลน์เขาไม่สามารถที่จะมาดูแลคุณได้ในตอนนี้ก็จริงแต่นะคะ ในอนาคตนะคะเขาอยากให้คุณนะคะอยู่กับเขาในอนาคตความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามีความหวังนั่นเองนะคะณตอนนี้อาจจะยังแก้ปัญหาปมของตัวเองไม่ได้ไหมนะคะ เธอก็รู้ว่านะคะ ฉันเจ็บเธอเจ็บนะคะแต่สิ่งที่แสดงออกได้ก็คือ ถ้าพูดไปอ่ะมันจะมีอะไรดีขึ้นมาไหมนะคะเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเงียบไปดีกว่าณตอนนี้นะคะ บางครั้งนะคะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การจบอะไรเดิมๆนะคะเพื่อรอจังหวะเริ่มต้นใหม่ๆมันก็จะดีมากประมาณนี้นะคะเพราะในตอนนี้ถ้าเกิดเราดันทุรังฝืนความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปจะพัฒนาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ติดปัญหาอยู่ดีหนึ่งนะผู้หลักผู้ใหญ่สองอายุเราแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้น <coughs> ความสัมพันธ์นี้อยากให้มันค่อยๆพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางครั้งนะคะเห็นเขาไม่สนใจคุณนะคะคุณก็นอยเขาหรืออะไรไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่าเขาพยายามที่จะ เขาเรียกอะไร เขาพยายามที่จะทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดนะคะเรื่องของเราไม่อยากให้กลับไปเจ็บปวดกันอีกแบบนี้นะคะอันนี้นะคะเขาอยากบอกคุณว่าเขาพยายามจะทำให้ดีที่สุดเพราะคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาและไม่อยากจบ ถึงแม้จะจบตอนนี้เขาก็ยังอยากกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ไพ่สามไม้ Seven of Cups อย่าถือว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้อย่าถือว่าเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์นะคะจริงๆเขาไม่เป็นคนไม่มีอะไรเลยเป็นคนที่ ตอนนี้เป็นคนที่สบายๆง่ายๆอยากให้ความสัมพันธ์นี้แบบ ไม่เครียดไม่เก็บกดไม่กดดันซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะสำหรับเขาอยากบอกคุณนะคะขอดูตอนไหนค่ะ ไพ่ Queen of Swords นะคะคุณดุเขาบางคู่คนนี้เขาอยากบอกว่าคุณดุเขาคำพูดของคุณนะคะหรือการกระทำของคุณบางอย่างมันทำให้เขาเครียดเขาเจ็บอย่างเช่นคุณ ignore เขาคุณ no สน no care เขาแล้วคุณ judge เขา คุณ judge เขานั่นเองนะคะเขาอยากบอกว่าเขาไม่อยาก เขาอยากให้คุณหายโกรธเขานะคะหายโกรธเขาหรือยังแล้วก็หันหน้ามาพูดกันดีๆนะคะไพ่ของแปดถ้วยนะยังพูดไม่ขาดคำอย่าเดินหนีนะคะมีอะไรเราเคยเคลียร์กันหลายครั้งแล้วนะคะสำหรับกรณีคนรักเก่าไพ่เดทลงมีอะไรเคยเคลียร์กันหลายครั้งแล้วแล้วก็ไม่อยากให้คุณนะคะเงียบ นะคะเพราะการเงียบคือคำตอบ นะคะเขารู้นะคะว่าเขารู้นะคะว่าเขารู้ว่าคุณน้อยใจเขาแล้วก็เขารู้ว่าคุณ ยังโกรธเขาอยู่ตัวเขาก็เหมือนกันนะคะ เนี่ยเขารู้ว่าคุณเครียดเขาอยากบอกว่าเขารู้ว่าคุณเครียดเขารู้ว่าคุณโกรธเขารู้ว่าคุณนอยในสิ่งที่เขาทำตัวเขาด้วยเช่นกันนะคะไม่แตกต่างกันมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่คลิปนี้นะคะตัวเขาก็เป็นตัวคุณก็เป็นนะคะ แล้วก็นะคะเรามาดูต่อนะคะตอนนี้เขาเครียดนะคะเขาเครียดแล้ว King of Wands ขึ้น Hierophant เขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่บีบคั้นไม้ Death นะคะหรือตัวเขาตอนนี้กำลังจะโยกย้ายหรือต้องต้นทำงานอะไรใหม่ๆไหมมีหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาหาเขาซึ่งสามไม้อาจจะไม่มีนะคะเวลามาให้ความสัมพันธ์นี้เลยไพ่สองดาบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะความรู้สึกของเขาเขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่มีเวลาที่จะ มี connection ในความสัมพันธ์อยากคือเขาจะสองอย่างไม่ได้ตอนนี้นะคะ แม้กระทั่งตัวคุณด้วยความสัมพันธ์ด้วย หน้าที่การงานนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ คือหน้าที่การงานหรืออะไรต้องเป็นใหญ่ก่อนนะคะ เพราะว่า Hierophant ขึ้นมาอาจจะมี ผู้ใหญ่นะคะ ที่จับจ้องดูความสัมพันธ์นี้อยู่ละมุนลงมานะคะ ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่เขาก็เจ็บนะคะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะคะไพ่ห้าไม้นะคะ บางคู่กรณีสถานที่ทำงานได้นะคะ และบางคู่กรณีถอยหลังออกไปแล้วด้วยเดสสามไม้นะคะ แต่ก็ยังจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีก เพราะว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ รู้สึกเสียใจเศร้าแซดโน่นนี่นั่นเพราะอะไร เพราะเคยทำให้คุณเสียใจด้วยคำพูดของเขา หรือตัวคุณหรือคำพูดของคุณก็ได้ เคยทำให้เขาเสียใจนะคะ ถึงเขาจะโกรธคุณเท่าไหร่ ถึงเขาจะ แค้นอะไรเก็บกดกับคุณเท่าไหร่ ไพ่ด้านบนนี้บ่งบอกเลยนะคะว่า ใช่เรามีความขัดแย้งกันสูงคุณกับเขา แต่เราก็ผ่านมาด้วยกันเยอะแล้วไม่ใช่หรออะไรแบบนี้ออกในลักษณะง้อด้วยนะคะสำหรับคนรักเก่า แต่สำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆเจทีรู้สึกว่าเขาอยากให้ เหมือนตัวคุณยังไม่จบความสัมพันธ์เก่าหรือตัวเขาก็ได้นะคะเขาก็รอจังหวะที่เขาจะจบกับความสัมพันธ์เก่าเคลียร์ตัวเอง Knight of Wands เข้ามาหาคุณนะคะ เป็นไพ่ของธาตุไฟนะคะ ไพ่สี่ดาบ เขาจะเข้ามาแบบ รวดเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เขาขอนิ่งก่อนนะคะ Eight of Swords นะคะ ขึ้นคู่กับ The Moon เจทีว่าเขาอยากบอกว่าเขาพยายามหาทางออกในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ แล้วเจทีรู้สึกว่าเขาอยากบอกว่าเขาต้องหาทางออกให้ได้ไพ่10เหรียญเพราะเขาต้องการคุณเป็นครอบครัวบางคู่กรณีเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ แล้วก็เป็น Knight of Pentacles บางคู่กรณีเป็นครอบครัวกันแล้ว บางคู่กรณีก็ แล้วก็นะคะเจทีรู้สึกว่าในกรณีหนึ่งนะคะ เขาพยายามเคลียร์ตัวเองอยู่นะคะ เพื่อนเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียดนะคะ แล้วอยากให้คุณดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะเขารู้คุณโกรธแหละ แล้วไพ่10เหรียญขึ้น Knight of Pentacles เขาอยากไปต่อกับคุณนะคะณตอนนี้10เหรียญขยาย2ดาบขยายเด็กถือเหรียญนะคะเขามีคุณอยู่ในใจเขาเลือกคุณนะคะ แต่ห้าไม้ขึ้นขยาย Knight of Pentacles แต่ถ้ามีการขัดแย้งนะคะหรือว่า ทะเลาะวิวาทนะคะเขาขอหยุดไว้ก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เขาจะบอกอย่างนี้นะคะ คุณยังสำคัญกับเขาเสมอ ถึงแม้คุณจะดุเขาจะนู่นนี่นั่น แต่คุณก็คือคนที่เขารักนะคะ ไพ่10เหรียญยังอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่ นะคะ มีคุณอยู่เสมอบางคู่กรณีรักต่างวัยรักทางไกลได้รักออนไลน์นะคะ แล้วก็ มีการร่วมงานร่วมกันกันด้วย แล้วก็ ติดปัญหา connection ครอบครัวหรือคนที่บ้านหรือผู้ใหญ่ในบ้านไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะคะ มีการพูดถึงการแต่งงาน มีการวางอนาคตถึงการไปต่อยาวๆ แต่ต้องมาจบกระทันหันด้วยนะคะ บางคู่กรณีนะคะ ซึ่งตัวเขานะคะ ไม่ใช่ไม่เสียใจต่างฝ่ายต่างเสียใจ แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาจะไม่อ่อนแอให้คุณเห็นประมาณนั้นนะคะสำหรับข้อความของเขาวันนี้นะคะ เขาพยายามที่จะอยู่ได้ยืนหยัดอยู่ได้ไม่ว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเขาก็อยากให้คุณอยู่ได้ด้วยในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาก็อยากจะกลับมาด้วยถ้าว่าวันใดวันหนึ่งเขาเคลียร์ปัญหาของเขาได้ข้อความของเขา ปัญหาของเขาหนึ่งในกรณีนะคะเขากำลังเริ่มต้นงานแล้วห้าไม้นะคะมีปัญหาสถานที่ทำงานด้วยนะคะเหมือนจะกำลังจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างนะคะตัวเขาอาจรับราชการก็ได้ King of Wands นะคะเป็นคนที่ หล่อสวยทีเดียวนะคะเนี่ยนะคะมัน เข้าคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะพยายามคิดแล้วก็นอนไม่หลับทั้งที่ตัวเองนอนไม่หลับก็ยังมาห่วงเขานะคะ คิดมากวกวนนะคะวกวนอยู่กับหลายๆปัญหานะตอนนี้นะคะทั้งเรื่องการงานการเงินด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพของเขาด้วยเจทีว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยโอเคนะคะ สุขภาพบางคู่กรณีเพื่อคนของคุณอาจจะยังป่วยอยู่นะคะเนี่ยเขามองคุณดีนะคะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มองโลกสวยนะคะ อยากให้คุณเข้ากับเขาได้เข้ากับเพื่อนเขาได้นะคะแล้วก็นะคะสปิริตจิตวิญญาณของคุณนะคะ เขาฮิวคุณฮิวเขาได้อะไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายบางคำพูดของคุณมันทำให้เขารู้สึกโอเคขึ้นมีความสุขขึ้น เนี่ยอยากให้คุณเข้ากับเพื่อนเขาหรือครอบครัวของเขาหรือพ่อแม่ของเขาได้นะคะแล้วก็เป็นไพ่ของคอนฟ lict แต่นะคะ เขาไม่อยากขัดแย้งกับคุณด้วยนะคะเพื่อนของเราไม่อยากขัดแย้งกับใครไม่อยาก หรือตัวเพื่อนของเราอาจจะยังไม่ว่างไม่โสดไหมนะคะเขาก็ไม่อยากจะมีคอนฟ lict ปัญหาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ไพ่ของแบรนช์เอ็มมาเขาไม่พูดนะคะบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจเขาก็ไม่พูดถ้าพูดแล้วมันไม่โอเคมันแย่เขาก็ไม่พูดเก็บไว้คนเดียวดีกว่านะคะอาจจะมีการร่วมงานร่วมการกันมาก่อนเป็นโค้ชสอนหนังสือหรืออะไรก็ได้นะคะตัวคุณนะคะเป็นคนเก่งนิสัยดีน่ารักนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเป็นครูบาอาจารย์สูงหรือไพ่สลับกันได้ไพ่ Lover ไพ่ To Love นะคะไพ่เส้นทางแห่งเกียรติยศ คือนะตอนนี้เจทีเห็นแหละนะคะ The Star คนที่มีฐานะเยอะมากมายไพ่เริ่มต้นของเราไพ่หลักนะคะ มีฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมแล้วก็ฐานะทางด้านครอบครัวศาสนาวัฒนธรรมมาเกี่ยวข้องเขาก็หนักใจคุณก็หนักใจต่างฝ่ายต่างรักต่างฝ่ายต่าง รอซึ่งกันและกันอยู่นะคะคำพูดของเขาคือเขารักคุณถึงแม้ตอนนี้เขายังพัฒนาไม่ได้มี ขัดแย้งกับคุณ10ดาบ9ดาบนู่นนี่นั่นแต่เขาก็รักคุณเขายอมคุณตลอดเราเคยเข้าใจกันมาก่อนแล้วก็อยากให้คุณเข้าใจเขานะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้หรือความสัมพันธ์ยังจะเริ่มไม่ได้แต่ก็ยังอยากให้มันเป็นไปแบบ สบายๆอะค่ะไม่อยากรีบถ้ารีบกลัวจะล้มไม่เป็นท่านะคะสำหรับข้อความของเขาวันนี้ขอดูไพ่ Romance Angel หน่อย เนี่ยความแตกต่างต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาฐานะทางการเงินการงานแตกต่างกันหมดเลย Express your love นะคะแตกต่างกันหมดเลยแล้วก็ อาจจะเป็นเจ้านายลูกน้องมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันคนหนึ่งต้องรับใช้อีกคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ Express your love นะคะ แสดงความโรแมนติกของคุณออกมาบ้างนะคะ ความอ่อนโยน การอยากดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ให้เขาเห็นบ้างนะคะเรื่องของเราอย่าแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดใส่กันมากๆก็10ดาบเนี่ยนะคะ let go control คู่อย่า control ความสัมพันธ์มากนะคะ พยายามปล่อยนะคะ ให้ความสัมพันธ์ไปแบบช้าๆนะคะ เพราะตัวเขาปัญหาเยอะ บางคู่กรณีนะคะ มีปัญหาเรื่องงานถึงขนาดจะโยกย้ายนะคะ เรื่องตำแหน่งเลื่อนขั้น นู่น Mark to the effort ใช้ความเป็นเด็กเข้าหากัน ความอบอุ่นของคุณกับเขาเข้าหากันนะคะ passion ทางด้าน ถ้าเกิดดีลกันไม่ได้นะคะ อะไรที่เขาชอบคุณสองคนชอบเหมือนกัน มันจะดึงดูดเข้ามาหากันอีกแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีการ control ความสัมพันธ์อยู่นะคะ เอาความเป็นเด็กเข้าหากันบางคู่กรณีเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะQueen of Swords นะคะ ตัวเขาหรือตัวคุณก็ได้เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวมีบุตรติดมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อย่า control ความสัมพันธ์นะคะ แสดงความโรแมนติกออกมาบ้าง Mark to the effort นะคะ ความสัมพันธ์นี้บริสุทธิ์นะคะ passion พวกคุณมี passion ด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณไม่คุยกัน พวกคุณอาจจะรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง เจ็บอยู่โกรธอยู่เหงาอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับไพ่คลิปนี้ random นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เปิดเข้ามาดูคลิปนี้สำหรับไพ่กองนี้คลิปนี้จะทีไปก่อนอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ JT459 สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ